ไปลงทะเบียนแล้วก็
แล้ว ครับ
ทางกระทรวงพัฒนาสังคมมั่นคงมนุษย์กระทรวงมหาดไทย
ครับ
ก็จอยกันเชื่อมข้อมูลกันอะไรอย่างนี้
คาดว่าเงินก้อนนี้จะลง สู่ผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่ครับ
ประมาณเมษาฮะคิดว่าประมาณสงกรานต์
เมษายนนะครับ สงกรานต์นะครับ
อาจจะคงจะให้เป็นของขวัญ
ครับ
กับวันผู้สูงอายุ นะฮะช่วง13 14 15แถวๆนั้นเมษาครับ
ครับก็คงจะชัดเจน
ครับ
นะครับเพราะหลายคนก็ยังห่วงอยู่เงินจะได้ไหมได้เมื่อไหร่นะครับพอเริ่มมีสิทธิที่จะได้รับแล้วก็จะต้องมีการทวงถามกันนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังฮอตๆอยู่ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของภาษีสถานบันเทิง
ครับครับ นี่ผมขอย้อนกลับไปเช็ค 2,000 สักนิดหนึ่งเช็ค 2,000 บาทเนี่ยรับมาแล้วเนี่ยสลักหลังเอาไปใช้เป็นเงินสดได้แล้วก็สามารถเอาไปติดต่อกับร้านค้าต่างๆมากมายเนี่ยซึ่งเขาจะมีโปรแกรมเป็นโปรโมชั่นนะฮะ
ได้ครับ ครับ ครับ
จะมูลค่ามากกว่า 2,000 บาทนี่หลายที่ให้กรุณาไปดูกันเพราะว่าหลายๆคนอาจจะต้องการไปซื้อข้าวซื้อของร้านไหนห้างไหนซูเปอร์สโตร์ไหนเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ก็อาจจะได้สิทธิที่มากกว่ามูลค่าที่ใช้จ่ายมากกว่า 2,000 บาทอยากให้ช่วยกันตรวจสอบดูนิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นสิทธิประโยชน์ซึ่งทางรัฐบาลได้เชื่อมกับทางภาคเอกชนห้างร้านต่างๆเท่าที่ทราบก็เป็น10กว่าแห่งนะฮะ
ครับ นะครับ
ห้างร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่เขายินดีที่จะ ให้มูลค่าเนี่ยมากกว่าคือเอาเช็ค 2,000 นี้ไปขึ้นแล้วเนี่ยได้มูลค่าการซื้อขายสินค้า
ครับ
มากกว่า 2,000 บาท บางห้างนี่ให้ เยอะนะเยอะมากเลย
ครับ ก็หมายถึงว่าอาจจะได้ในรูปของการส่วนลดราคาเคยขาย10
ใช่
บาทก็อาจจะเหลือ8 บาทเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้เพิ่มโดยคร่าวๆขนาดนี้ก็คือ2 บาท
ครับ
จากการที่เขาลดราคานั้น
ใช่ครับ
จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าสถานประกอบการใดนะครับที่สามารถรับเช็คจำนวนนี้ได้แล้วก็มีส่วนลดหรือว่ามีมูลค่าที่จะให้กับคนที่ถือเช็คนั้นมากกว่าวงเงินที่ได้จากตามที่ ตราไว้หน้าเช็ค
คือ ที่ผมจะไปที่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ
ก็กะจะไปพบกับผู้ประกอบการทั้งหมด นะครับแล้วก็ขอรายละเอียดเข้ามาดูที่แน่นอนและคงจะต้องประชาสัมพันธ์คือเรื่องเช็ค
ครับ
2,000 บาทเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์หนักนะฮะในเรื่องหนึ่งเนี่ยรับเมื่อไหร่รับอย่างไรแล้วก็สิทธิพิเศษของเช็ค 2,000 บาทเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุด
ครับ
กับคนที่ได้รับเช็ค
ครับ
แล้วก็เรื่องของการดูเช็คว่าเช็คยังไงเป็นเช็คที่ถูกต้องเป็นเช็คที่ไม่ได้ปลอมแปลงอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงอันนี้คิดว่าก่อนที่จะจ่ายเช็ควันที่6จะทำการประชาสัมพันธ์ทั่วไปอย่างเป็นระบบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
จะมีใครไปรับแทนไปมีการกล่าวอ้างไม่มีใช่ไหมครับเพราะว่าข่าวคราวเมื่อสัปดาห์กว่าๆมานี่ในเรื่องของกรมสรรพากรนะครับที่ไปหลอกลวงประชาชนอย่างนั้นจะคงอาจจะต้องเตรียมไว้ในเรื่องของการอาจจะมีบ้างนะครับประชาชนที่อาจจะถูกหลอกโดยที่
ครับ คือทางกรมบัญชีกลางก็ได้ประสานในเบื้องต้นกับธนาคารนะและธนาคารไหนที่เราใช้นะคงต้องคุยกับเขาว่าเช็คของคุณต้องเป็นเช็คที่ปลอมแปลงยากนะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องเกือบ10 ล้านฉบับนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเงินที่ตราเอาไว้ 2,000 บาทก็คือจะได้รับ 2,000 บาท
ครับ
ใครจะเอาเช็คบอกว่ามาแลกเช็คเอาไปแล้วก็จะได้เงินเร็ว จริงๆแล้วในเช็คนั้นก็สามารถที่จะไปขึ้นเงินก็ได้
เช็คนั้นเป็นเสมือนเงินสดเลยครับ
ด้วย เงินสดเลยก็สามารถขึ้นเงินได้ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับหรือจะไปซื้อสินค้าก็ได้สินค้าตรงนั้นเลย
ได้เลยใช่ครับ ก็จะให้ได้เลย ครับเซ็นสลักหลังแล้วก็ไปใช้เป็นเงินสดได้เลย
ครับ ครับไม่ต้องไปแลกผ่านใคร
ครับไม่ต้องเลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาบอกว่ามาแลกผมแล้วนะครับได้เงินเร็วไปเอาไปสัก1,800 <laughs> ผมเป็นค่าที่ดำเนินการคงไม่ได้นะครับ ครับมาในเรื่องของภาษีหลายคนบอกว่าขณะนี้กระเป๋าของรัฐบาลเริ่มจะแย่แล้วจึงได้มารีดในเรื่องของภาษีของประชาชน
ครับ คืออย่างนี้นะครับคือตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งเนี่ย ก็พยายามจะดูว่าจุดไหนบ้างที่มี ก่อเกิดรายได้
ครับ
นะฮะคือกรมที่ผมดูมันมีทั้งหารายได้แล้วก็ทางจ่ายด้วยทั้งบัญชีกลางทั้งธนารักษ์และทั้งทางสรรพสามิต
ครับ
แล้วเราก็มองว่าไอ้โครงสร้างภาษีของกรมสรรพสามิตเนี่ยไม่ได้ปรับปรุงมาหลายปีแล้ว
ครับ
มันควรจะมีการสังคายนาทั้งระบบสินค้าทุกชนิดดูการสังคายนาทั้งระบบไม่ได้หมายความว่าขึ้นนะฮะบางตัวนี่เหมาะสมแล้วก็อยู่อย่างเดิมบางตัวไม่เหมาะสมอย่างไรก็ว่าไป
ครับ
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเนี่ยสินค้าแต่ละตัวพัฒนาเพิ่มขึ้น นะฮะเทคโนโลยีมากขึ้น นะเมื่อก่อนเนี่ยหลักคิดหลักการและเหตุผลแบบหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้หลายปีผ่านไปหลักการและเหตุผลในการจัดเก็บควรจะเปลี่ยน
ครับ
เพราะการขยายฐานภาษีเนี่ยจำเป็นคือเรามองตรงนั้นเป็นหลักไม่ได้เกี่ยวกับว่ารัฐหาเงินได้น้อยอะไรอย่างนี้เท่าไหร่และผมก็ตั้งคณะทำงานศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นมาหลายตัว
ครับ
นะซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยสินค้าบางอย่างเนี่ยไม่เคยเข้ามาในระบบภาษีเลย นะคุณคัมภีร์เชื่อไหมครับว่าไม่10 กว่าปีไม่เคยเสียภาษีเลยอย่างเงี้ยซึ่งเรามานั่งดูว่าไม่ได้แล้วเมื่อก่อนในสินค้าอาจจะขายไม่ดี นะฮะแล้วก็เรื่องของสถานบริการที่เรียนให้ทราบว่าเมื่อก่อนนี้เขามุ่งไปเรื่องของดิสโก้เทคไนท์คลับแต่ปัจจุบันนี้มันพัฒนามาเป็นการเต้นข้างโต๊ะ
ครับ
เต้นอยู่กับโต๊ะไม่ต้องมีฟลอร์อะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายมันพัฒนาไม่ทัน
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมาปรับปรุงนะฮะแล้วก็ธุรกิจแบบนี้ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขแล้วมีกำไรผลกำไรเยอะแล้วก็ไม่เคยเสียภาษีมาเลย
ครับ
นะฮะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องเอากลับเข้ามาในระบบ
มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ทบทวนมารีวิวกันดูว่ามาทบทวนดูว่ามันควรจะยังไงอะไรยังไงโดยเฉพาะเรื่องของภาษีบาปที่ผมเคยเรียนหลายทีแล้วเราเห็นด้วยว่าบริโภคมากสุขภาพเสียมาก นะฮะบริโภคควรจะมี limit สักนิดหน่อย
การบริโภค
กับการบริโภคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ครับ
เรื่องของสุราเรื่องของบุหรี่เรื่องของเบียร์อะไรต่างๆนะฮะพวกนี้ต้องมานั่งทบทวน แล้วก็ภาษีไอ้เรื่องของสินค้านำเข้าหลายตัว ซึ่ง เสียน้อยไปหน่อย
ออก
ดูแล้วเนี่ยไม่เป็นธรรมนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและรวมถึงการจัดเก็บด้วยนะฮะคือที่ผ่านมามันมีหลากหลายมาตรฐานต้องยอมรับสินค้าทันสมัยการจัดเก็บแล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนอกจากความหลากหลายมาตรฐานแล้วในการจัดเก็บแล้วเนี่ยเรื่องของดุลพินิจก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
บางครั้งเนี่ยกฎหมายเนี่ยเปิดช่องว่างให้มีดุลพินิจมากเกินไป
ครับ
ทำให้การหลีกเลี่ยงหรือละเว้นเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมีมาก
ก็มีมาก ครับ
ผมพยายามนำพวกนี้กลับมารวมกันและเพื่อที่จะนำเม็ดเงินกลับมาคือเงินที่ควรจะเสียให้กับรัฐรัฐควรจะเสียคือไม่ได้มองว่าต้องไปรีดหรือไปเพิ่มจน มีผลกับผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคไปผลักภาระผู้บริโภคไม่ใช่วัตถุประสงค์ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น ครับครับมาถามสักนิดนึงนะครับในเรื่องของชากาแฟนะครับบริโภคชาที่อยู่ในรายการอย่างนี้ต้องเสียภาษีไหมครับ
เนี่ยนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
หมายถึงอะไรครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยเราก็เป็นห่วงเป็นใยและโดยเฉพาะตัวคาเฟอีนต่างๆที่อยู่ในปริมาณของเครื่องดื่มบางอย่างเนี่ยมันมากไปหรือว่ามันอยู่ในระดับที่
ครับ
ไม่ค่อยเป็นผลดีกับสุขภาพเราก็พยายามมานั่งดูส่วนไอ้ชากาแฟที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงว่า เป็นกระป๋องเป็นกล่องสำเร็จรูปไม่ใช่ที่ชงกันอย่างนี้
อ๋อที่สำเร็จรูปแล้ว ที่ชงทานกันอย่างนี้นะครับ
ครับเพราะปริมาณตัวนั้นมันค่อนข้างจะเข้มข้น
ครับ
และเป็นผลเสียกับสุขภาพและที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ถูกยกเว้นไม่เคยเก็บภาษีมาเลย
อ๋อมาครับ
อันนี้หมายถึงชากาแฟกระป๋องหรือขวดนะฮะ
ครับ
ไม่เคยเสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะสำหรับสัมปทานมิตร
ครับ
ไม่เคยเสียเลย
อันนี้จะเลยไปถึงร้านที่เขาขายกาแฟโดยทั่วไปด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะครับนอกจากเป็นสำเร็จรูปจริงๆ
อันนี้ไม่รวม ครับ
นะครับที่ชงขายกันโดยทั่วไปนี่ไม่ใช่ถึงนะครับผู้ประกอบการ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เราก็ต้องเสนอครม.นะฮะ
ครับ
ว่าครม.จะเห็นว่ายังไงทีนี้ครม.เห็นด้วยกับเราก็ ถูกก็ทำงานถ้าครม.ยังมีข้อสังเกตอะไรก็แล้วแต่ครม.
ครับ
ก็ไม่ได้สิ้นสุดที่ผมครับ
ครับ ครับเดี๋ยวคงจะต้องมาพูดกันคุยในคราวหน้ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรนะครับขอมาอีกประเด็นหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับในส่วนของที่ท่านดูแลอยู่ในกรมธนารักษ์นั่นก็คือในเรื่องของโครงการนะครับแจกที่ราชพัสดุ1
ครับ ครับ ธนารักษ์
ล้านไร่
ครับ
ตรงนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับ